โอ้ ฟ้าเหลืองเลยพี่น้อง โอ้ my god เพิ่นว่า เฮ้ย สวัสดยอด
ขออภัยสำหรับภาพวิดีโอมื้อนี้นะคะ มันถ่ายมุมตั้งกับมุมนอน มันก็เลยสิแบบแปลกๆ แหน่จักหน่อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายยามมื้อแลง <laughs> มื้อนี้สิพากินส้มค่ะ ส้มบักนาว บักนาวหลายๆ ค่ะพี่น้อง จักสิไปเฮ็ดหยัง ขายแล้วก็แล้ว แจกแล้วก็แล้ว <laughs> มาเด้อจ้า มากินส้มบักนาว มื้อนี้แซ่บๆ จั่วๆ ยั่วๆ <laughs> พี่น้องจ้า คึดอยาก พุ้นน่ะแจ่ว ลูกแรกของเรา คำแรก หัวหายอีกแล้ว <laughs> มาค่ะ สุดยอด เม็ดมัน ส่วงวาบ เทราดนะพี่น้อง กล้องมา เทเลยค่ะ เทฮาด เทราดลงไปโลด พี่น้อง บัดนี้ กินแล้วอย่าฟ้าวไปกินน้ำเด้อ <laughs> ใจเย็นๆ เด้อ มาค่ะ มาแบบยั่วๆ แล้วก็ไปพี่น้องจ้า มาค่ะ ต้องซดน้ำนำแหน่ เว้ย เว้ย ตื่นเต้น <laughs> วู้วู้ อ้าย มันบ่หุ่ง น้องจ๋า ไฟบ่ถึง สมัคร <coughs> เผ็ด น้ำลายแตก กลืนลงหัวคอพี่น้องเอ้ย สมัครเลย เผ็ด ตำบักพริกอันขี้หนูใส่นำ <coughs> อ้าย อุ้ย แซ่บ ตำบักพริกขี้หนูใส่ห้าหน่วย มันก็เลยแบบว่าจวดจาด Oh my God <coughs> โอ้โห โอ้ย ที่มันตักยากอะ สมัครจนน้ำตาแตก <laughs> พี่น้องจ๋า อร่อยอะ ไปค่ะ สวัสดยอด เฮ้ย Oh my God Oh my God เพิ่นว่า <laughs> อุทาน Oh my God เลย แต่อยากหัวเจ้าของ พี่น้องแมวเอ้ย สวงวะ สวงวะ อ้าว Oh my God อุ๊ย Oh my God นะ ว้าย สุดยอดพี่น้อง ไปค่ะ หน่วยใหญ่ๆ บ่ไหวพี่น้อง น้ำมันหลาย <coughs> มันแตกในปาก อิหยังไง ติดปากติดคอไป เอ้า ไปค่ะ ว้า สุดยอด แซ่บอีหลี โอ้ ส่วง <laughs> นัวมาก ปลาแดกพริกผง ปลาร้าพริกผงข้าวคั่ว หัวหอม ตำพริกสดลงไปอีก จวดจาดฟาดบึ้ม สลืมบึ้มบั่มค่ะพี่น้อง เอาอีกนิดหน่วยก่อนค่ะ ไหนๆก็ไหนๆกินแล้วอ่ะ เม็ดนั่น หน่วยแก่เม็ดใหญ่ โอ้ย ฟ้าเหลืองเลยพี่น้อง ฟ้าเหลืองเพราะมันค่ำ ตะเว็นตกดินฟ้าเลยเหลืองค่ะ บ่เกี่ยวกับกินบักนาวดอก โอ้ พอแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มันสิบ่ได้นอนมื้อแลง ที่แน่ๆคืออย่ารีบกินน้ำนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้คนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย